มาค่ะ
ค่ะ เอายัง เริ่มเลยนะเป็นไงบ้างคะกับงานวันนี้
ได้ค่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเคยรู้จักกับพี่เพชรมานานมากค่ะ แต่ว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสเดินให้กับพี่พัชรา แล้วก็ไม่เคยได้ใส่ชุดเขาเต็มตัวขนาดนี้ หรือเป็นคอลเลกชันใหม่ ก็รู้สึกเป็นเกียรติดีใจมากๆ แล้วก็พยายามเดินให้เต็มที่ที่สุด สง่าที่สุด ไม่ติดตลกที่สุดค่ะ
ตะลึงกับชุดที่ออกมาไหมคะ
สุดๆ ค่ะคุณพี่
ในงานเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกที่คือเห็นของตัวเองอะไม่เท่าไหร่
อืม
พอเราเห็นทุกคนรวมกันอะมันมีความมันมี line story ของเขาแต่ละสีมีความหมายหมดเลยอะค่ะ หรือว่าแบบแต่ละทรงเขามีความหมายมี story ผ่านเรื่องราวผ่านชุดของเขาแล้วฉันรู้สึกว่าแบบนั่นคือ detail แล้วแบบนั่นคือ signature ของแบรนด์นี้จริงๆพี่พัชรา
แล้วเป็นไงคะได้ลองใส่วันนี้
ตกใจเล็กน้อย
สวยนะสวยไหมคะ สวย สวย
จริงๆทุกคนก็พูดถูก
คลิปลุกคลิปลุกวันนี้เราไม่ขายตลก
คลิปคลิป
วันนี้เราขายสวย
ขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ก็จริงๆสวยได้เพราะชุดพี่เพชรจริงๆ ค่ะ
ฝากแบรนด์
ก็ฝากพี่พัชราไว้ด้วยชาเห็นเขาตั้งแต่ก้าวแรกๆเลยเพราะชารู้จักกับพี่ชอนจินดาโชติมาค่ะ แล้วพี่เขาก็เล่าเรื่องราวว่าแบบแบรนด์นี้เกิดมาได้ยังไง เส้นเรื่องเป็นยังไง หรือแบบแม้แต่สิ่งเนี้ยทำมาจากอวนของชาวประมงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอามารีไซเคิลเป็นชุดอะฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ชุด แต่ว่าเป็น storyline เป็นความใส่ใจของดีไซเนอร์ เป็นความใส่ใจของแบรนด์ที่เขาอยากเล่าเรื่องราวผ่านชุด มากกว่าแฟชั่นแต่เป็นเรื่องราวผ่านสิ่งเหล่านี้ออกมา แล้วแบบทุกชุดสวยหมดเลย แต่ละสีมีความหมายรีไซเคิลมาจากพลาสติกที่ต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วมันไม่ได้แค่เริ่มปีสองปีอะแต่เขาเก็บข้อมูลมาเป็นปีๆ
ทำมานาน
เพื่อดูว่า material ไหนที่ย่อยสลายยากที่สุด เขาก็เลือกที่จะมาทำสีไหนที่สามารถดูดออกมาได้อย่างเงี้ย ทุกอย่างมีเรื่องราวหมดเลยแล้วเชื่อเชื่อว่าทุกคนรู้จักแบรนด์เนี้ยเพราะว่าเรื่องราวของพี่เพชรค่ะ
พามาถึงเรื่องซีรีส์เป็นไง
เรื่องซีรีส์ค่ะ TASTE เด็กเจนแซ่บดูไหมคะ
อีพีสี่แล้ว
ดีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ดู
แซ่บมากเลยแซ่บมากเลย
แซ่บมาก อี พี สี่แล้ว
โอเค
รอติดตาม
ได้
อี พี ห้าเป็นไงบ้างคะกับสี่ อี พี ที่ผ่านมา
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเอ่อพวกเราหลาย ๆ พวกเรา TASTE ทั้งหมดอะค่ะรวมถึงทีมงานด้วย เราก็แบบอยู่กับโปรเจกต์นี้มานานมาก แล้วสิ่งที่ on air ออกไปเนี่ย เราเกลาแล้วเกลาอีกตัดแล้วตัดอีก กว่าที่จะออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นนะมันผ่านเรื่องราวอะไรมากมาย เยอะมากๆ การตัดสินใจการตัดต่อที่แบบต้องเปลี่ยนเส้นเรื่องบ้างบางอย่างอุปสรรคมากมายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพอออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบรู้สึกแบบหายเหนื่อยแทนทีมงานทุกคนแล้วก็แบบดีใจแทนทีมเด็ก ๆ ของทุกคนเลยอืมใช่
เราเคยดูมาก่อนไหมคะถึงอาจจะดูตอนตัดมานิดนึงก่อนที่จะฉายมาในแต่ละ อี พี
เคยดูเป็นห่วงๆค่ะ
อืม
แบบอาจจะเป็นตอนตัวเองตอนช่วงของตัวเองแต่ยังไม่เคยเห็นของเพื่อนๆเราก็เลยแบบตอนที่เรามาดูร่วมกันหรือว่าแบบตอนที่เรามา discuss กันก็แบบเฮ้ยเธอเล่นอันนี้หรอหรือแบบเฮ้ยเราอ่านแต่ในบทอะเราไม่เห็นภาพจริงๆแล้วแบบเราภูมิใจในตัวเพื่อนทุกคนมากๆกว่าจะออกมาแล้วแบบ
กว่าจะออกมาเป็นแต่ละอี พีเอามารวมกันมัน
ใช่แล้วแบบ
ยิ่งกว่าที่เราดู
ทีมงานทุกคนคือ เหนื่อยกันมากแล้วแบบพอเห็นผลงานแล้วรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยคุ้มค่ากับความเหนื่อยที่เราเสียไปใช่
ลอง spoil อี พี ห้านิดหนึ่ง
อี พี ช้าด้วย
เอ้ย เออ
อี พีห้านะคะก็จะเห็นหน้าชาเลตมากขึ้น
ไม่ขายตลกไม่ขายตลก
จะเป็นในส่วนของมันจบด้วยดีเซลอะเนาะดีเซลกำลังทำสิ่งที่ไม่ดี อยู่ที่ว่าตอนนี้ทางเขาเป็นสองทางแล้ว แต่เขามีอำนาจอยู่ในมืออยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใช้อำนาจในทิศทางไหนของเขาก็มาลุ้นกับการตัดสินใจของดีเซลแล้วก็ดีมที่จะคอยเป็นกำลังใจให้ดีเซลคอยเตือนสติดีเซลเสมอค่ะ
เสียงเปลี่ยนมา
บ้า
ก
ค่ะ
โอเคแล้ว
อ่ะ ตอนนี้จะไปทะเลบ่อยเหลือเกิน
เอ้ย เป็นช่วงค่ะ <laughs> ปะพอดีปกติแล้วชาจะพาน้องหมาของชาค่ะน้องชาลีแล้วก็คุณแม่ไปทะเลกันอยู่แล้วเป็นแบบพักพวกนึงเพราะว่าชาเพิ่งถ่าย TASTE จบแล้วก็ถ่ายหนังอีกเรื่องนึงจบก็เลยแบบไปพักผ่อนแล้วก็ได้เสื้อผ้าสวยๆจากแบรนด์ต่างๆมาก็เลยเอ้ยเอาไปถ่ายรูปลง Instagram หน่อยค่ะ
อืมเรียกว่าแบบชื่นชอบ
ชื่นชอบแล้วก็ เราออกกำลังกายไงเราก็หุ่นฟิตหุ่น firm แล้วก็แบบส่วนตัวมองว่าแบบ เสื้อผ้าแบรนด์เขาสวยมากและอยาก present ออกมาในรูปแบบของตัวเองมากที่สุดค่ะ
เรียกว่าเดี๋ยวจะมีออกมาอีกไหมฮะ
ถ้าถ้าตอนนี้อาจจะเป็นเป็นในส่วนของแขนยาวก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไปต่างประเทศอาจจะเป็นในส่วนนั้นก่อนส่วนทะเลเดี๋ยวจะกลับมาค่ะ
ได้ชมไหมฮะ
ค่ะและล่าสุดเล่น เอ็ม วี กับ PERSES
ใช่
เป็นไงบ้าง
หนุ่มๆ PERSES เม้นหยอกหยอกก็สวยที่สุดเลยในกลุ่มเพราะว่า
ถูกเพราะว่า
ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวอีกแล้ว แล้วก็เป็นบอยแบนด์กลุ่มที่สองที่ได้ร่วมงานด้วยค่ะก็ รู้เลยว่าทุกคนมี character ที่ต่างกันมากแบบในแต่ละบอยแบนด์นะคะแล้วแบบ PERSES ชาได้ยินมาหนาหูมากว่าเขาเต้นเก่งแล้วชาเห็นผ่านแบบ TikTok ว่าแบบเต้นแรงมากปักกี้อ่ะอืมแล้วพอชาเห็นกับตาชาก็อ๋อใช่เต้นแรงจริงๆแต่ว่าแบบหนุ่มๆน่ารักมากค่ะแล้วก็ยินดีที่ได้ไปเป็นนางเอก เอ็ม วี แล้วก็ยังยินดีอีกหลายๆ เอ็ม วี เลยค่ะ
แล้วในกองใครแสบที่สุดในห้าหนุ่ม
PERSES เหรอคะ โอ้ชาอาจจะให้ปักกี้เพราะว่าชารู้จักเป็นการส่วนตัวและอาจจะมีการจิกกัดกันเล็กน้อยแต่ถ้าน่ารักที่สุดอาจจะเป็นพี่จัง
อ่า ถูกเพราะเขาได้ฉายาไง
เขาได้เขาเรียบร้อยกับชามากจนชาพยายามจะเงียบกับเขาเพราะว่าเขาพูดน้อยแล้วเขาก็พูดจาสุภาพมากๆเขาเหมือน
ฝั่ง
จะพูดว่าพ่อก็อาจจะไกลไปพี่ชายคนหนึ่งแล้วพอชาทราบอายุเขาอะเขาอายุยี่สิบแปดอะแล้วชาแบบหน้าเขาเด็กมากแล้วแบบเขาดูเขาดูยังมากๆอย่างเงี้ยก็แบบน่าน่ารักมากทั้งห้าคนเลยค่ะน่ารักมาก
และคิดไงกับฉายาเขาขวัญใจเมียชาวบ้าน
ก็
เหมาะสมไหม
ผิดศีลธรรมไหมหนอ เอ่ออะไรนะคะฉายาอะไรนะคะ
ขวัญใจเมียชาวบ้าน
ขวัญใจเมียชาวบ้าน แปลว่าอะไรอะคะ ขวัญใจของ
คือมันมีคลิปที่เหมือนแบบว่า สเปคสเปค สเปคสเปคเออ
เอาเป็นสเปคที่ทุกคนคิดไว้ ก็คิดว่าทุกคนคงไม่ผิดหวังก็ก็คิดอย่างนั้นจริงๆหมายถึงว่าแบบเข้าใจได้ว่าสาวๆจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะน่ารักจริงๆเขาน่ารักจริงๆ แต่ว่าก็ทำอะไรอยู่ในศีลธรรมนะทุกคนนะ ใจเย็นๆเราเก็บไว้ในใจ เราไม่ต้องพูดเพิดออกมา เก็บไว้ในใจเท่านั้นเอง
โอเคงั้นฝาก เอ็ม วี ฝากผลงาน
ได้ค่ะ จริงๆไปเล่น เอ็ม วี มาให้อีกวงหนึ่ง
อุ๊ย
แต่เนี่ยจะเป็นบอยแบนด์เก่าไปนิดนึง ไม่เราพูดคำว่าเก่าไม่ได้อาจจะเป็นบอยแบนด์แบบตำนาน
ปล่อยยัง
Tattoo Color ค่ะ ก็ไปเล่นมาชื่อ เอ็ม วี ว่านักกล้ามค่ะ ไปเล่นกับพี่เซียนหลัง เป็นคู่พระเอกนางเอกกัน เป็นสไตล์ตลกตลกก็ฝาก เอ็ม วี ไว้ด้วยนะคะ Tattoo Color นักกล้าม อันนี้ก็อีก vibe หนึ่งไม่ค่อยเด็กๆ แต่จะเป็นความเก๋า ความเซียนของพี่ๆเขาแต่น่ารักมากสนุกมากๆ ก็ฝากผลงานทั้งหมดเลย TASTE เด็กเจนแซ่บนะคะ อีก สี่ ตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ เอ็ม วี PERSES หยอกหยอกแล้วก็ เอ็ม วี นักกล้ามนะคะของ Tattoo Color แล้วก็ จะมี
ก็
หนัง
อ่า
ของ Netflix เร็วๆนี้ค่ะ
เออ
อีกไม่นานเกินรอเป็นหลักเดือนค่ะ ไม่นานมาก ฝากไว้ด้วย
spoil spoil
มีภาพหลุด spoil ไปหนึ่งรูปแล้วค่ะ เป็นพี่เต้ยจรินพร ชาเล่นกับพี่เต้ยจรินพรค่ะ
อ่า
สัมภาษณ์อยู่นี่ได้หนึ่งเลยพี่โทษค่ะ บ๊ายบาย ชอบมากที่คุณพี่ตัดลงไปนะ สัมภาษณ์อยู่ โอเคนะคะฝากด้วยนะคะ
โอเค ได้
แล้วก็ Instagram ชาก็อัปเดตเรื่อยๆ ฝาก TASTE ด้วยจริงๆ เพราะว่าอีกสี่ตอนสุดท้าย ทุกคนคาดไม่ถึงแน่ๆเพราะแม้แต่ตัวชาเองชาอ่านชายังแบบ เราจบแบบนี้เหรอคะ
อาจจะมีฉากที่เรายังไม่เคยเห็น
แล้วก็ใช่ค่ะเพราะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ก็ชาตัวตัวชายังไม่รู้ว่าจบยังไง
เออ
ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ